ลิ้นเลยจ้ะมื้อเช้านี่ ที่อากาศลิ้นเลยจ้ะ ยังไม่หยุดนะ ยังไม่หยุดนะคะ มาจ้าอู้อากาศดีพี่น้องมันนี้มืดครึ้มนะจ้ามันนี้ เป็นอาชีพหลักของเฮาเลยจ้ะเนาะ งานกันพี่น้อง พ่อบ้านโมอยู่มาคนเดียวจ้ะมันนี้ ยังไม่หยุดนะคะ พ่อใดแน่อยู่จ้ะ เป็นอาชีพหลักของเรา ลิ้นเลยจ้ะมื้อเช้านี่ ที่อากาศลิ้นเลยจ้ะ เป็นอาชีพหลักของเฮาเลยจ้ะเนาะ ขอตัวทั้งม่านก่อนจ้ะคลิปหน้าพอกันไหมเด้อทุกคนเด้อ บ๊ายบายจ้า จ้ะ อาคลิปนี้ก็มีสำเนียงด้วยจ้ะเด้อ ขอให้ทุกคนอยู่ดีไม่แห้งคลิปแห้งๆปังๆเลยจ้ะเด้อ แค่เราก็จะ เป็นอาชีพหลักของเฮาเลยจ้ะเนาะ ลิ้นเลยจ้ะมื้อเช้านี่ ที่อากาศลิ้นเลยจ้ะ ดีจ้า นี่ก็มาทำงานคือเก่าเลยจ้ะมาจกยาง มาจกยางไปขายลิ้นเลยจ้ะมื้อเช้านี่ ที่อากาศลิ้นเลยจ้ะ เฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้อง ไปเรื่อยๆ ดีจ้า นี่ก็มาทำงานคือเก่าเลยจ้ามาจกยาง มาจกยางไปขายจ้า เป็นอาชีพหลักของเราเนาะพี่น้องเนาะ ทำงานก่อนนะคะ <laughs> เห็น เฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้อง ไปเรื่อยๆ มาจ้าอู้อากาศดีพี่น้องมันนี้มืดครึ้มนะจ้ามันนี้ เป็นอาชีพหลักของเฮาเลยจ้ะเนาะ จ้า คลิปนี้ก็มีสำเนียงด้วยจ้าเด้อ ขอให้ทุกคนอยู่ดีไม่แห้งคลิปแห้งๆปังๆเลยจ้าเด้อ แค่เราก็จะยังไม่หยุดนะ ยังไม่หยุดนะคะ เป็นอาชีพหลักของเฮาเลยจ้ะเนาะ มาจ้าอู้อากาศดีพี่น้องมันนี้มืดครึ้มนะจ้ามัน มืดครึ้มคือฝนสิตกนี่ละจ้า คน ทั้งบ้านพี่น้องเป็นจังไดเนาะฝนตกบ่เนาะ ที่บึ มืดครึ้มคือฝนสิตกนี่ละจ้า คน ทั้งบ้านพี่น้องเป็นจังไดเนาะฝนตกบ่เนาะ ที่บึ มืดครึ้มคือฝนสิตกนี่ละจ้า คน ทั้งบ้านพี่น้องเป็นจังไดเนาะฝนตกบ่เนาะ ที่บึยังไม่หยุดนะ ยังไม่หยุดนะคะ ดีจ้า นี่ก็มาทำงานคือเก่าเลยจ้ามาจกยาง มาจกยางไปขาย ดีจ้า นี่ก็มาทำงานคือเก่าเลยจ้ามาจกยาง มาจกยางไปขายยังไม่หยุดนะ ยังไม่หยุดนะคะ มาจ้าอู้อากาศดีพี่น้องมันนี่มืดครึ้มเลยจ้ามันดิ้นเลยจ้าเมื่อเช้านี่ ที่อากาศดิ้นเลยจ้า ยังไม่หยุดนะ ยังไม่หยุดนะคะ ยังไม่หยุดนะ ยังไม่หยุดนะคะ จ้า เป็นอาชีพหลักของเราเนาะพี่น้องเนาะ ทำงานก่อนนะคะ <laughs> เห็นยังไม่หยุดนะ ยังไม่หยุดนะคะ ลิ้นเลยจ้ะเมื่อเช้านี่ ที่อากาศดิ้นเลยจ้ะ สวัสดีลิ้นเลยจ้ะเมื่อเช้านี่ ที่อากาศดิ้นเลยจ้ะ ลิ้นเลยจ้ะเมื่อเช้านี่ ที่อากาศดิ้นเลยจ้ะ สวัสดี เฮ็ดไปเรื่อยๆจ้า ใบมันอัน ใบมันเต็มหมดเลยได้พี่น้อง มาจ้าอู้อากาศดีพี่น้องมันนี้มืดครึ้มนะจ้ามันอากาศใบยางกระโปรงหมดแล้วเด้อทุกคน อืม ซี่ของห้องไหนจ้าเราซาเลี้ยงได้ต่อจ้าทุกคน เป็นอากาศครึ้มคือฝนสิตกนี่จัง มืดครึ้มคือฝนสิตกนี่ละจ้า ทุกคน ทั้งบ้านพี่น้องเป็นจังไรเนาะฝนตกบ่เนาะ ที่ มาจ้าอู้อากาศดีพี่น้องมันนี้มืดครึ้มนะจ้ามันงานกันพี่น้อง พ่อบ้านโมอยู่มาคนเดียวจ้ามันนี่ ยังไม่หยุดนะคะ พ่อใดแน่อยู่จ้า เป็นอาชีพหลักของเรา มืดครึ้มคือฝนสิตกนี่ละจ้า ทุกคน ทั้งบ้านพี่น้องเป็นจังไรเนาะฝนตกบ่เนาะ